คราวนี้ก็มาดูแผนผังคานอฟสำหรับลดรูปนิพจน์บูลีนที่มีสูตร 4 ตัวแปรกันบ้างนะคะ ก็คือนิพจน์บูลีนอัลฟาของเราเป็น 4 ตัวแปรคือ x y z w นะคะ จะเห็นได้ว่าสำหรับนิพจน์บูลีนที่มี 4 ตัวแปร มันจะมีรูปแบบพจน์สั้นที่แตกต่างกันทั้งหมด 16 แบบนะคะ เพราะฉะนั้นแผนผังคานอฟของเราก็จำเป็นจะต้องมี 16 ช่องนะคะ เวลาเราจะเขียนชื่อคอลัมน์ ชื่อประจำแถว เราก็จะต้องแบ่งเป็น 2 2 ก็คือจะมี 4 คอลัมน์แล้วก็ 4 แถวนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะแบ่ง 2 คู่แรกเป็นชื่อคอลัมน์ ก็คือตัว x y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  นะคะจำไว้ว่าแต่ละคอลัมน์ที่ติดกันจะมีสัญลักษณ์ต่างกันแค่หนึ่งที่ เพราะฉะนั้นคอลัมน์ที่ 1 กับที่ 2 ก็จะเป็น x y กับ x y prime ก็จะต่างกันหนึ่งที่เห็นไหมคะ ทีนี้ถ้าคู่คอลัมน์ที่ 2 กับ 3 ก็จะเป็น x y prime กับ x prime y prime ก็จะมีสัญลักษณ์ต่างกันแค่หนึ่งที่นะคะ เมื่อดูแถวที่คอลัมน์ที่ 3 กับคอลัมน์ที่ 4 ก็ยังขาดอีกนิพจน์หนึ่งก็คือ x prime y แล้วก็จะเห็นว่า x prime y prime กับ x prime y ก็จะต่างกันแค่หนึ่งที่ และทำนองเดียวกัน คือคอลัมน์ริมซ้ายสุดกับริมขวาสุดเราจะถือว่าเป็นคอลัมน์ที่ติดกันนะคะ แล้วมันก็จะต่างกันแค่หนึ่งสัญลักษณ์เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะม้วนริมขวากับริมซ้ายเข้าด้วยกันได้ ก็จะถูกต้อง ทีนี้ก็จะเหลือที่เป็นของชื่อแถวก็จะเป็น 2 ตัวหลังก็จะเป็น ZW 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 เราก็จะใช้วิธีเลียนแบบชื่อคอลัมน์ก็คือจะเป็นแถวที่ 2 ก็จะเป็น ZW prime แถวที่ 3 ก็เป็น Z prime W prime แถวที่ 4 ก็จะเป็น Z prime W นะคะ เราก็จะเห็นได้ว่าแถวบนสุดกับแถวล่างสุด ก็คือจะมีสัญลักษณ์ต่างกันแค่หนึ่งเท่านั้นนะคะ ก็คือจะถือว่าติดกันได้ก็คือม้วนพับบนสุดกับล่างสุดเข้าหากันได้ เพราะงั้นจริงๆก็คือแผนผังคานอฟก็คือที่เป็น 16 ช่อง ก็จะสามารถม้วนเป็นลูกกลมๆที่มีตาราง 16 ช่องนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะม้วนได้ทั้งริมซ้ายริมขวา ริมบนริมล่างนะคะ แล้วนักศึกษาก็จะเห็นได้ว่า แต่ละเซลล์แต่ละช่องนะก็จะเป็นที่อยู่ของพจน์สั้นที่สอดคล้องของมัน อันนี้ก็จะเป็น x y z w อันที่ 2 ก็จะเป็น x y prime z w เนี่ยค่ะนักศึกษาก็ลงให้ครบ 16 ช่อง อันนี้ก็จะเป็น x prime y z prime w อะค่ะ ลงก็ลงให้ได้ครบ 16 ช่องนะคะ วิธีการใช้ ผังคานอฟในการลดรูปสำหรับ 4 ตัวแปรก็เหมือนกับกรณีอื่นๆ ก็คือเราก็ นำนิพจน์บูลีนที่เราต้องการ ลดรูปเนี่ยที่มันอยู่ในรูปผลบวกของพจน์สั้นเนี่ย เราก็นำมาทีละพจน์ มาลง ในช่องที่มันสอดคล้องของมันนะคะ ถ้าเรามีพจน์นี้ก็คือ x y prime z w prime มันก็จะเป็นพจน์สั้นที่ลงในช่องที่สอดคล้องของมัน เดี๋ยวเราต้องเขียนชื่อกำกับก่อน ก็จะเป็น x y x y prime x prime y prime x prime y z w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  อันนี้ก็ z w prime z prime w prime z prime w นะคะ ทีนี้พจน์แรกก็คือเป็น x y prime z w x y prime z w prime เราต้องลงหนึ่งที่นี่ เสร็จไป แล้วก็ x prime y prime z W prime ก็จะเป็น 1 ที่นี่ก็เสร็จไป x y z w x y z w พจน์ที่ 3 ก็เสร็จ พจน์ที่ 4 ก็มี x y prime z prime w ก็เป็น 1 ที่นี่ แล้วก็ พจน์ที่ 5 เป็น x prime y x prime y z prime W ก็จะเป็น 1 ที่นี่นะคะ เมื่อเราลงเลข 1 ครบหมดแล้วของทุกพจน์สั้นแล้วเราก็มาพิจารณาเพื่อที่จะลดรูปกันนะคะ เราจะสร้างผืนที่มีเลข 1 ติดกันให้โตที่สุดเท่าที่จะโตได้ แต่ต้องเป็นอะไรที่อยู่ในรูปของ 2 ยกกำลัง n เพราะฉะนั้นผืนที่โตที่สุดที่เรามองเห็นได้ขณะนี้ก็คือผืนนี้ขอตั้งชื่อว่าเป็นผืนที่ 1 นะคะ นอกจากนั้นที่เหลือก็ไม่มีผืนใดติดกับผืนใดอีกแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะต้องปล่อยให้มันเป็นแบบนั้นนะคะ จะตั้งชื่อผืน 2 ผืน 3 แล้วก็ผืนที่ 4 นะคะ ทีนี้เรามาดูผลลัพธ์ของการลดรูปกัน ผืนที่ 1 ก็คือผลลัพธ์เราก็ต้องลากตามขวางของมันก็คือมันจะเจอ x กับ x prime เพราะฉะนั้นตัวผืน 3 นี้เราจะได้ลด x ตัวแปร x ได้ เพราะฉะนั้นก็จะเหลืออะไร ก็คือที่อยู่ของมันก็คือเป็น y prime แล้วก็ z w prime นะคะ ผืนอื่นๆก็จะต้องชื่อเหมือนเดิมของมัน ผืนที่ 2 ก็เป็น x prime y z prime w ผืนที่ 3 ก็คือจะเป็น x prime x y prime z prime w ผืนที่ 4 ก็เป็น x y z w เพราะฉะนั้นตัวนิพจน์บูลีนแอลฟาของ 4 ตัวแปรนี้ หลังจากที่เราลดรูปแล้ว มันยังต้องประกอบด้วย 4 พจน์มาบวกกันนะคะ เพราะเรามี 4 ผืน ก็จะมี y prime z w prime แล้วก็พจน์ที่ 2 ก็เป็น x prime y z prime w ผืนที่ 3 ก็คือเป็น x y prime z prime W แล้วก็ผืนที่ 4 ก็เป็น x y z w นะคะ เราลดได้แค่นี้ก็แค่นี้ค่ะ มาดูตัวอย่างถัดไป เรายังไม่ได้ลงเลข 1 ไว้เลย ถ้าเรามี 1 ติดกันแบบนี้ เราจะได้กี่ผืน เราก็จะได้แค่ผืนเดียว เดี๋ยวเราต้องตั้งชื่อก่อน x y x y prime x prime y prime x prime y z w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  นะคะ ถ้านักศึกษาเจอพจน์นิพจน์บูลีนที่มีพจน์สั้นบวกกัน 8 พจน์ แล้วก็สมมติว่านักศึกษาลงที่อยู่ของพจน์สั้นเรียบร้อยแล้ว ถ้ามันมี 8 ช่องแบบนี้ นักศึกษาก็จะได้แค่ผืนเดียว เพราะฉะนั้นหลังจากที่นักศึกษาลดรูปแล้ว มันก็จะเป็นเนี่ยลดตามแนวแกนขวางก็ลดได้ทั้ง x ทั้ง y ตามแนวตั้งมันก็จะลดตัวที่ต่างกันได้ก็คือ W นักศึกษาก็ลดได้อีกนะคะ อันนี้ Z prime W prime Z prime U เพราะงั้นผลที่ได้ก็คือเราลดไปได้ 3 ตัวแปรที่เหลือจริงๆที่เป็นชื่อ ประจำแถวของมันก็คือ ตัว Z นะคะนักศึกษา สมมุติถ้าครูมี เลข 1 ติดกันแบบนี้ 1 2 3 4 แบบนี้อ่ะถ้าสมมุติว่าเรามี พจน์สั้นทั้งหมด แบบนี้นะลงเลข 1 ไปเรียบร้อยแล้วเป็น x y x y prime x prime y prime x prime y z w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  prime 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 เราดูก่อนว่า จาก แผนคานอฟที่เราลงเลข 1 เสร็จแล้ว มันจะมีเลข 1 ที่ติดกัน เป็น 2 ยกกำลัง n เนี่ยได้กี่ผืนนะคะ แบบนี้ผืนที่ จะติดกัน มากที่สุดก็คือ ถ้า 8 ช่องมันก็ไม่ได้ใช่ไหมมันก็ต้องเป็น 4 ช่องนี้ก่อนนะคะ เสร็จแล้ว 2 ช่องบนกับ 2 ช่องล่างมันก็ติดกัน ส่วน 2 ช่องนี้เราจะแยกเดี่ยวหรือเราจะแปะ ยังไงมันก็จำนวนผืนมันก็เพิ่มขึ้น 1 ผืนอยู่ดี เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องแปะจะดีที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นทุกเลข 1 ได้ถูกรวมเข้าในผืนใหญ่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูผลลัพธ์กันก็คือ นี้ถ้าเราตั้งชื่อผืน 1 อันนี้ผืน 2 แล้วนี่ก็จะเป็นผืนที่ 3 นะคะ เราดูผลลัพธ์กัน ว่า สุดท้ายหลังจากที่เราลดรูปแล้วมันจะได้อะไรบ้าง ผืนที่ 1 นักศึกษา ลากตามขวางนักศึกษาก็ตัด y ได้ ลากลงในแนวดิ่งนักศึกษาก็ตัด W ได้ ตัด y มี x y เราก็ตัด z w เราก็ตัด w ได้ เพราะงั้นเหลือ x z ทีนี้เหลืออะไรอ่ะ มันเป็นที่อยู่ของมันก็คือ x prime z prime นี่คือของผืน 1 นะคะ ผืนที่ 2 ของผืน 2 นี่ของผืน 2 ก็คือลด y ได้มีตัว x นะคะ ลด y ผืนที่ 2 นี่ตัดตามขวางมันก็เหลือตัด x ได้ มันตัด x ได้ เพราะฉะนั้นมันเหลือใคร มันเหลือ y prime ตัด x ได้เหลือ y prime ทีนี้ลงตามแนวดิ่ง มันก็ตัด w ได้ แล้วอะไรประจำช่องมันก็คือ z prime นะคะ นี่คือผืน 2 ผืนที่ 3 ก็ตามขวางเขาก็จะลด y ได้ แล้วลงตามแนวตั้ง ก็คือจะตัด z ได้ เพราะฉะนั้นเหลือ x ประจำช่องของมัน แล้วก็ตัด z ได้อีกก็เหลือ w นะคะ เพราะฉะนั้นลดรูปเสร็จแล้วก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะนักศึกษา โอเค อันนี้อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือมีเลข 1 ติดกับลงเรียบร้อยแล้วก็เป็น 8 ช่องแบบนี้ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเขาอยู่แนวทแยงกันแบบนี้ก็จะได้ นี่คือผืน 1 นี่คือผืน 2 นักศึกษาก็ลงลดเสร็จนักศึกษาก็คิดแต่ละผืน แล้วก็มาดูเป็นผลของการลดรูปกันนะคะ ผืนที่ 1 ก็คือเอาต้องลงชื่อคอลัมน์ให้เสร็จก่อน x y prime x prime y prime x prime y นี่ก็จะเป็น z z w z w ก็จะเป็น z w ใส่ prime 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 ผืนที่ 1 ก็คือลด y ได้ที่ของมันคือ x prime ลงแนวตั้งมันก็ลด w ได้ที่อยู่ของมันคือ z prime นะคะ นี่คือผืน 1 ผืน 2 ก็คือตามขวางมันลด y ได้ที่อยู่ของเขาคือ x นะคะ ตามแนวตั้งก็คือเขาลด w ได้ที่อยู่ของเขาก็คือ z เพราะฉะนั้นผลจากการลดรูปก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ จริงๆมันก็มีอีกเยอะแยะมากมายนะคะ ถ้าอะไรที่อยู่บนอยู่ล่างอะไรก็อย่าลืมนะ มันก็ม้วนได้ติดกันได้นะ ริมบนริมล่าง ริมซ้ายริมขวานักศึกษาก็ระวังแล้วกัน อันนี้ก็จะเป็น ถือว่าเป็นตัวอย่างที่เราเอามายกให้กับนักศึกษาได้ ก็จะถือว่าเราได้นำเสนอแผนผังคาร์นอฟสำหรับลดรูปนิพจน์บูลีนที่มี 4 ตัวแปรเรียบร้อยแล้วนะ ก็คือจะถือว่าเราสอนจบบทที่ 6 ไปแล้ว เพราะฉะนั้นจริงๆ เวลาออกข้อสอบสำหรับบทที่ 6 ก็คือเราจะแบบมีแต่โจทย์ไปเลย มีแต่โจทย์ปัญหา มีแต่ข้อความ มีแต่การบรรยายว่าเราอยากได้วงจรที่ใช้ควบคุมการทำงานแบบไหนได้ เสร็จแล้วคือนักศึกษาต้องคิดเองทุกขั้นตอนตั้งแต่การออกแบบตาราง Input Output นะคะ แล้วก็สร้างนิพจน์บูลีนเอง ก่อนจะเอาไปวาดรูป นักศึกษาก็ต้องลดรูปนิพจน์บูลีนเหล่านั้นเอง ก็คือนักศึกษาต้องใช้อีแผนผังคาร์นอฟนี้เองเข้าไปเป็น process หนึ่งในการออกแบบวงจรอยู่แล้วนะคะ ทีนี้ถ้าในวงจรของนักศึกษามันมี output หลายตัว เวลานักศึกษาลดรูปก็ลดรูปใช้ผังคาร์นอฟสำหรับนิพจน์ output ตัวใครตัวมัน ก็คือ output แต่ละตัวก็ดูจากคอลัมน์แต่ละคอลัมน์ แล้วก็สร้างนิพจน์ของตัวเอง แล้วก็มันก็จะมี output 4 ตัว ก็จะเป็นฟังก์ชันของบูลีน 4 ฟังก์ชันใช่ไหม ทีนี้เวลาลดรูปก็ลดรูปของใครของมัน ก็ใช้ผังของใครของมัน แล้วก็แต่เราก็ลดรูปเสร็จ แต่เวลาเราวาดเราก็จะมาวาดเข้าด้วยกันใน 1 วงจร เพราะเราต้องการวงจร 1 วงจรสำหรับทำงานอันหนึ่ง ซึ่งมันอาจจะมี output ออก 4 ตัวก็ได้ 3 ตัวก็ได้ แล้วแต่โจทย์ที่เราต้องการนะคะนักศึกษา นี่ก็จะถือว่าเป็นการจบบทที่